เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสียังวิหารติสิปตเนมิกตาเยตราระโคภควาปัญจวัค กิเยปิโคอามันเตสิทเวเมปิกเวอันตาปาปจิเตนะนะเสวิตาปายโยจายังกาเมสุกามสุขาลิกา นุโยโคหิโนคัมโมโปตุจนิโกอนาริโยอนาตสานิโตโยจายังอัตกิลมัฏฐานุโยโคตุโค อนาริโยอนาตสานิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอโนปะคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะปิสัมพุทธาจากกุกรณีญาณกรณีอุปสมายาปิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจสาภิกเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะปิสัมพุทธาจากกุกรณีญาณกรณีอุปสมายาปิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวาริโยทังคิโกมาโคเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะปิสัมพุทธาจักกุกรณีญาณกรณีอุปสมายาปิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติตังโขปนภิกเวทุขังอริยสัจจังชาติปิทุขาชราปิทุขามรณัมปิทุ ขังโสกปริเทวทุกโทมนาสุปายาสาปิทุขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยามปิชังนลปฏิตามปิทุขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุขาอิทังโคปนปิกเวทุกสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหกตาตัตตระตัตราปินันตินีเสยทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนปิกเวทุกนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวายาเยวะตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสาโคโมเตียนาลโย อิทังโขปนภิกเวทุกนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวาริโย อัตถังคิโกมาโคเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวจาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตังตัวขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังตัวกสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิวิอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังตัวกสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาปันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุตปา ทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวจาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังตัวกนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังตัวกนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตปันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุตป ปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโก อุตปาทิตังโคปนิตังตัวกนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพัน ทิเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิตังตัวกนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการัง ยถาภูตังญาณทัสสนังมโน ญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเตเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจัตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมโนสายาโนตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิโมติยมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติอิธรรมโว จะปะกวัตอิธรรมโวจะปะกวาอัตตมนาปัญจวากิยาภิกขุปะกวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนเวยากรณัตสมิงปัญญมาเนอายาสมันโตโกนทัญญาสวีรชังวิตมลังธรรมจากคุงอุตปา ทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสาพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะปะกวตาธรรมจากเกภุมมา เทวาสัตมนุสาเวสุงเอตามภควตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภูมานางเทวานังสาทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสาตมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสาทังสุตวาตาวติงสาเทวาสาตมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสาทังสุตวายามาเทวาสาตมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสาทังสุตวาตุสิตาเทวาสาธมนุนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสาทังสุตวานิมมานรติเทวาสาธมนุนสาเวสุงนิมมานรตินางเทวานังสาทังสุตวาปรเนมิตวสวัตติเทวาสาธมนุนสาเวสุงปรเนมิตวสวัตตินางเทวานังสาทังสุตวาพรามปาริสัจจาเทวาสาธมนุนสาเวสุงพรามปริสัจจานังเทวานังสาทังสุตวาพรามปโรหิตาเทวาสาธมนุนสาเวสุงพรามปโรหิตานังเทวานังสาทังสุตวามหาพรหมาเทวาสาธมนุนสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัต ทังสุตวาปริตตาภาเทวาสาธมนุนสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสาทังสุตวาอัปมานาภาเทวาสาธมนุนสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสาทังสุตวาอาภัสราเทวาสาธมนุนสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสาทังสุตวา ปริตสุภาเทวาสาธมนุนสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสาทังสุตวาอัปมาณสุภาเทวาสาธมนุนสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวานังสาทังสุตวาสุภกินากาเทวาสาธมนุสาเวสุงสุภเกนากานังเทวานังสาทังสุตวาเวหปลาเทวาสาธมนุสาเวสุงเวหปลานังเทวานังสาทังสุตวาอวิหาเทวาสาธมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสาทังสุตวาอตปปาเทวาสาธมนุสาเวสุงอตปปานังเทวานังสาทังสุตวาสุทัสสาเทวาสาธมนุนสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสาทังสุตวาสุทัสสีเทวาสาธมนุนสาเวสุงสุทัสสีนางเทวานัง สัทธังสุตวาอกนิตกาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเน มิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะคะเนนะเตนะมุโหเตนะยาวพระมโลกาสาโตอโภคาจิอายัญจทัสสหัสสีโลกถาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวติอัปมาโนจโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิตังอายาสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อโหสิติ